สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ นี่ก็จะเป็นชุด 3 ตัวบนตรงนะคะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นสูตรใหม่นะท่านใดที่ชอบค่อยตามนะคะ เรามาดูกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาเลย อันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะอธิบายนะคะ มันยุ่งเหยิงนะคะ มันแบบยากมากๆเลยนะ เดี๋ยวคำนวณไปก่อนนะคะ 4 4 ก็เป็น 8 ค่ะ เอา 8 มาบวก 5 นะคะ ก็เป็น 13 ค่ะ เอา 3 มาตั้งนะคะ มาตั้งตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราแป๊บนะ ตั้งอย่างนี้นะ มาหลัก 10 กันค่ะ เทียบชนกันนะคะ2สูตรนะ2บวก8นะคะ ก็เป็น0ค่ะ0เสร็จแล้วลดแต้มค่ะ แล้วเพิ่ม2แต้มนะคะอันนี้ก็7บวก3ค่ะ ก็เป็น0นะ เพิ่ม4แต้มก็เป็น4เพิ่ม1แต้มเป็น5เพิ่มอีก2แต้มนะคะ ก็เป็น7นะ ตัวที่ชนกันค่ะ มีนี้นะคะ ตัวเดียวนะคะ0ตัวเดียวนะคะ มาอีกหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยนะคะ ก็7บวก7ก็เป็น14ค่ะ เอา4มาบวก4เป็น8ค่ะ8บวก5แต้มเป็น3นะคะ เพิ่ม1แต้มนะคะ ก็เป็น4ค่ะ เพิ่มอีก5แต้มนะคะก็เป็น9นะคะ เสร็จแล้วก็เอา1 1มาบวกกันก็เป็น2ค่ะ บวก7ก็เป็น9นะคะ เอา9มาตั้งเสร็จแล้วก็บวก5แต้มเป็น4เพิ่ม1แต้มเป็น5นะคะ ก็ชนกันกี่ตัว2ตัวนะคะ เรามาจับคู่กันก่อนค่ะ3 0 9 3 0 4แล้วก็4 0 9 4 0 4 5 0 9 5 0 4นะคะ แล้วเรามาจับ2ตัวบนกันค่ะ0 9 0 4นะคะ เข้าที่อย่างนี้ค่ะ เข้าที่คู่นี้นะคะ เข้าที่คู่นี้นะคะ แล้วก็2ตัวบนนะคะ ก็เข้าที่คู่นี้เลยนะคะ เอามาคำนวณต่อนะคะ5บวก5บวก5นะคะ ก็เป็น15ค่ะ เอา5มาตั้งค่ะ5 6 7นะคะ เสร็จแล้วก็1บวก9นะคะ ก็เป็น0นะคะ0ลดแต้มเป็น9เพิ่ม2แต้มเป็น2นะคะ3บวก0ค่ะ ก็เป็น3ค่ะ เป็น3บวก4แต้มนะคะ ก็เป็น7ค่ะ บวกอีก1แต้มเป็น8นะคะ บวก2แต้มเป็น0อย่างนี้นะคะ มาตัวที่ชนกันมีกี่ตัว มีแค่ตัวเดียวเองนะคะ มาอีกหลักหน่วยกันค่ะ3บวก4เป็น7ค่ะ เอา7มาบวก6ค่ะ ก็เป็น13นะคะ เป็น3เป็น8เป็น9เป็น4อย่างนี้ค่ะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ8 8ก็เป็น16ค่ะบวก1ก็เป็น17ค่ะ7 2 3นะคะ ชนกันกี่ตัว มีแค่ ตัวเดียวเองนะคะ เรามาจับคู่กันก่อนค่ะ503ค่ะ แล้วก็603อะไรเนี่ยทำไมเราไม่ใส่ไปทั้งหมดเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะจับอย่างนี้เลย703ค่ะ มาจับ2ตัวบนนะคะ2ตัวบนก็จะเป็นแค่03นะคะท่านผู้ชม ถ้าเจอแบบนี้เนาะเราก็ฟุกกันเนาะ นี่เข้าที่คู่นี้นะคะท่านผู้ชม เข้าที่คู่นี้นะคะ น่าจะลายหูลายตาเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกงวดนะคะท่านผู้ชมงวดที่3กันค่ะ มาอีกหลักร้อยนะคะ4 4ก็เป็น8ค่ะเอา8มาบวก3เป็น8บวก5ค่ะก็เป็น13นะคะ3 4 5นะคะมาอีกตัวหลัก10ค่ะ9บวก2นะคะก็เป็นลงท้ายเลข1ค่ะท่านผู้ชมถอย1แต้มเป็น0ค่ะเพิ่มอีก2แต้มเป็น3นะคะตัวนี้นะ แล้วมาอีกตัวหนึ่งนะ0บวก9ค่ะก็เป็น9นะคะ9ค่ะ4อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม บวกอีก2แต้มก็เป็น6อย่างนี้นะคะ อันนี้หลัก10ชนกันที่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม เรามาดูหลักหน่วยกันค่ะ0บวก6บวก5นะคะก็เป็น1ค่ะ1นะคะก็เป็น6ค่ะ เป็น6เป็น7เป็น2แบบนี้ค่ะอีกตัวหนึ่ง6 6ก็เป็น12ค่ะเอา2มาบวก8ค่ะก็เป็น0นะคะ0 5 6ค่ะ ตัวที่ชนกันก็มีแค่ตัวเดียวเองนะคะท่านผู้ชม มีแค่ตัวเดียวเองนะเรามาจับวางตรงนี้เลยเมื่อกี้เราจับสูงเกินไปนะพอดีเขามีแค่3ชุดเองค่ะ3 3 6ค่ะ แล้วก็จะเป็น4 3 6แล้วเป็น5 3 6อย่างนี้ค่ะ มาดู2ตัวบนกันนะคะ ก็มีแค่ชุดเดียวนะคะ ก็เป็น3 6ค่ะ ทีนี้ ถ้าเขาชนกันเยอะๆนะเราก็ได้แค่3ชุดเองนะคะ เข้าที่คู่นี้เลยนะ นี่ อาจจะยุ่งเหยิงลายหูลายตานิดนะท่านผู้ชมเมื่อกี้วางตัวนี้ไม่ถูกไปนิดหนึ่งนะวางผิดตำแหน่งไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ มาเรามาคำนวณกันต่อค่ะงวดที่เพิ่งออกไปนะคะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะ อันนี้6 8 8ก็เป็น16ค่ะเอา6บวก3ค่ะก็เป็น9ค่ะ9 0 1นะคะ มาอีกตัวหลัก10ค่ะ1บวก3เป็น4ค่ะ เป็น4เดี๋ยวดูดีแป๊บนะ4 4 5แล้วก็เป็น7ค่ะ มาอีกตัวหนึ่งนะคะ9บวก0นะคะก็เป็น9ค่ะ เป็น9บวก4แต้มนะคะก็เป็น3ค่ะ เป็น4นะคะเป็น6นะคะเป็นอย่างนี้นะหลัก10นะคะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะหลัก10ชนกันกี่ตัว ชนกันแค่ตัวเดียวเองนะคะ หลักหน่วยค่ะ9บวก5นะคะก็เป็น14ค่ะบวก1ก็เป็น15ค่ะ เป็น15เป็น15เป็น0เป็น1เป็น6อย่างนี้ค่ะ มาอีกหลักหน่วยตัวที่2ค่ะ บวก0บวก0บวก1นะคะก็เป็น1ค่ะ ก็เป็น1นะคะ1 6 7ค่ะ ชนกันกี่ตัว2ตัวนะคะ1กับ6นะนี้เรามาจับคู่กันก่อนค่ะ จับคู่กันก่อนค่ะ941นะคะ946ค่ะ แล้วก็จะ โอ้จับตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น041นะคะ046ค่ะ1 41นะคะแล้วก็จะเป็น146นะคะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ2ตัวบนค่ะ ก็จะเป็น1 41นะคะแล้วก็จะเป็น46ค่ะ ก็เข้าที่คู่นี้เลยนะคะ คู่นี้ค่ะ ที่นี่เรามาดูงวดที่จะออกกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่จะออกกันเดี๋ยวจะอธิบายว่าเอาตัวนี้มาบวกกันนะคะท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเอารางวัลที่1ของงวดที่ผ่านมานี้นะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าคอ1ของอีกงวดนะท่านผู้ชม ของอีกงวดงวดนี้ค่ะงวดนี้นะคะหน้าคอ1นะคะ เอามาตั้งตรงนี้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น2ตัวล่างของงวดที่ผ่านมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าคอ1ของงวดนี้นะคะ ของงวดนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าคอ2นะคะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะหน้าคอ2นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าคอ2ของงวดนี้นะคะ หน้าคอ2ของงวดนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะสับสนนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าคอ2ของงวดที่แล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าคอ2ของงวดนี้นะคะอันนี้จะเป็นรางวัลที่1ที่เคยออกไปของ 4-5 งวดที่ผ่านมานะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็น หน้าข้อ1ของงวดนี้นะคะโอ้ยสับสนนะตัวนี้นะท่านผู้ชมตั้งใจไปดูดีๆนะคะถ้าสมมุติเราจะคำนวณนะท่านผู้ชมก็ไปเอาที่รางวัลที่1ที่เขาออกไปแล้วเนี่ยเอาลองไปเทียบชนดูดีๆนะคะท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมถ่ายคลิปก็ไม่เป็นอันจะถ่ายนะนั้นรบกวนคนนี้รบกวนนะก็เลยเป็นแบบนี้นะอธิบายใหม่นะคะ99นะคะก็เป็น8ค่ะ8แล้วก็บวก0ก็ยังเป็น8ค่ะ890นะคะก็เป็นแบบนี้นะ มาดูหลัก10นะคะ6บวก3ก็เป็น9ค่ะลด1แต้มเป็น8นะคะเพิ่มอีก2แต้มเป็น1นะคะส่วนตัวนี้ค่ะ0บวก5นะคะก็เป็น5ค่ะ เพิ่มอีก3แต้มก็เป็น8ค่ะเพิ่ม1แต้มเป็น9นะคะเพิ่มอีก2แต้มก็เป็น1นะคะ เฉพาะงวดที่จะออกนี้รู้สึกว่าเขาชนกัน3ตัวเลยค่ะท่านผู้ชม ทำไมมาชนกัน3ตัวแบบนี้นะ ชนกัน3ตัวเลยค่ะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ0บวก1บวก9เป็น0นะคะ ก็เป็น5เป็น6เป็น1อย่างนี้ค่ะ มาดูหลักหน่วยอีกตัวค่ะ3 3ก็เป็น6ค่ะเอา6บวก4ค่ะก็เป็น0นะคะ0 5 6ค่ะ อ้าวอันนี้ก็ชนกัน3ตัวอีกละตายละค่ะ โอ้จับคู่เยอะสิแบบนี้ โอ้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่แป๊บนะคะต้องหยุดคลิปจับคู่ก่อนนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ ท่านผู้ชมจับคู่ได้ประมาณนี้นะ มีประมาณ28คู่นะแล้วก็อันนี้จะเป็น2ตัวบนนะคะที่จับคู่ไว้นะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เอานะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมไม่อยากกลับตัวก็ใส่ตรงๆทั้งหมดแบบนี้แหละค่ะ อยู่ที่โชคของเรานะคะถ้าเรามีโชคก็สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องลองเสี่ยงดูนะคะหาว่าชอบนะคะหาว่าชอบก็ดูแบบนี้นะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าสมมติเราไม่อยากเอาทั้งหมดนะ ก็แบบนี้นะ นี้สีนี้มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เอาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่เอาทั้งหมดนะคะ แบบนี้ ก็แล้วแต่ชอบนะประมาณนี้นะส่วนตัวช้างก็จะวงไว้แค่นี้ก็พอนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เอานะคะแต่ก็เราก็ต้องลองดูนะคะถ้าสมมติว่าเขาออกตรงๆเราไม่ต้องกลับก็ได้นะเราก็เอาทั้งหมดแบบนี้แหละค่ะ ส่วน2ตัวนะคะก็เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ ก็ส่วนตัวก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมนะชอบก็เอานะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าเราเอาไปเทียบชนกับตัวอื่นๆนะคะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากเอาไปเทียบชนกับตัวอื่นๆเดี๋ยวช้างดูแป๊บค่ะ ก็ประมาณนี้นะถ้าเราเทียบชนกันนะก็ชนกันที่ตัวนี้ตัวนี้นะคะ อยู่ไหนละ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็กับตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เขาก็มาชนกับ ตัวนี้ไม่มีตัวเลข7นะ แล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชมนะแต่ถ้า2ตัวบนนะคะก็อันนี้ก็ชนกันบ้างอยู่นะคะ0นี้มีอีกสูตรนะคะท่านผู้ชมที่90นี้มีอีกสูตรนะแล้วก็80นี้นะคะก็น่าจะมีอีกสูตรนะแต่ตัวนี้ก็ชนกันอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ชนกันนะ ลองดูนะคะ แต่หลักหน่วยสูตรนี้ไม่เหมือนกับหลักหน่วยสูตรนี้หลักหน่วยสูตรนี้จะเป็น78แต่อันนี้จะเป็น560นะคะ เฉพาะหลักหน่วยของสูตรนี้แต่ว่าหลัก10ของสูตรนี้กับสูตรนี้ไม่ตรงกันเหมือนว่าเขาจะสลับกันหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเขาสลับกันนะก็อันนี้8นี้ใกล้เคียงนะคะแล้วก็ตัวนี้กลับมาเป็นหลักหน่วยเหมือนตัวนี้นะคะก็ใกล้เคียงนะคะถ้าสมมติว่าเขาสลับกันนะถ้ามาดูตัวที่ชนก็มีกี่ตัวอันนี้0มี0มี6มี8มีก็ตัวนี้ ก็ตัวนี้ใช่ไหมคะก็เด่นมากที่สุดนะคะ ถ้าเอาตามสูตรนะคะแล้วแต่นะ ยังมีตัวที่3ตัวบนโต๊ดของงวดที่แล้วนะก็ยัง มีนะ ของงวดที่แล้วเนี่ยเขาเข้าแค่2ตัวบนใช่ไหมคะพี่ช้างก็เลยมาปรับปรุงของหลักร้อยค่ะท่านผู้ชมปรับปรุงหลักร้อย ตัวนี้เขาก็ไม่ชนกันนะ ตัวเลข7ในนี้ไม่มีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาแค่2ตัวบนนะเราก็เอาตัวที่ชนก็พอค่ะอันนี้ชนกันตัวนี้ชนกันนะแต่เฉพาะในสูตรนี้ไม่ชนนะคะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมก็แคปดูนะแคปแล้วก็เอาไปเทียบชนดูนะครับก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมที่2ตัวบนของเราก็ยังมีหลายสูตรท่านผู้ชมเข้าไปดูนะคะแล้วก็แคปแล้วก็เอามาเทียบชนกันหลายสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีและเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะท่านใดที่ยังเป็นกำลังใจหรือติดตามช้างอยู่ตลอดไปนะคะก็เห็นท่านผู้ชมก็ยังดูทุกคลิปนะคะส่วนน้อยที่เขาก็ยังอยู่กับพี่ช้างนะคะก็ไม่เป็นไรที่ส่วนมากเขาไม่สนใจนั้น ถ้าเราถูกนะเขาไม่ถูกเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องไปสนใจใครแล้วแต่เขานะคะ โอเคนะคะถ้าสมมติออกแล้วค่อยมาตามนะจะตามไม่ทันนะคะการที่เข้า3ตัวบนหรือ3ตัวบนตรงนั้นเขาไม่ได้เข้าแบบ3 4 5งวดติดนะ เขาจะเข้าก็ประมาณ2งวด1งวด2งวด3งวดเขาก็หลุดแล้วนะคะท่านผู้ชม สมมุติว่าเป็นสูตรใหม่นะเราก็ต้องลองตามดูน้อยๆนะคะอันนี้ก็ไม่อยากกลับตัวเราก็เอาใส่แค่ตัวตรงก็พอนะคะแล้วแต่นะคะชอบก็เอาไม่ชอบก็ มองผ่านไปนะคะหากว่าท่านใดที่เอาหยิบไปใช้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกกันเลยนะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ